ครับก็สวัสดีครับ กลับมาพอครับลุงมีคนเลี้ยงกบยามมื้อแลงครับ อากาศเย็น เพราะว่า กลางวันก็บ่อยากถ่ายมาได้เนาะอากาศมันร้อน วันนี้ผมก็จะพามาเบิ่งไอ้ อัปเดตกบ ที่ผสม พันธุ์วันที่แปดกับเดือนนี้ก็มื้อนี้ก็วันที่สิบกับเดือนหนึ่งครับ เดือนมือหนึ่งพอดี นี่ครับ ไอ้บ่อใหญ่นี่ไอ้บ่อ สองคูณสามนี่ผม ผสมพันธุ์แล้วมัน มันหลายมันแออัดแล้วก็มันเกิดปัญหาว่า มันกินกันนะครับ มันก็มีตัวใหญ่ตัวน้อยเนาะ เรื่องของเรื่องผมก็เลย ต้องแยกมันครับ ก็เลยมาคัดเอาตัวใหญ่ออก เพราะว่าตัวที่มันเป็นลูกฮวก มันก็ยังมีอยู่ ไอ้ซุ้มนี่มันตัวน้อยครับ มันเกิดปัญหาว่ามันกินกันเนี่ยมันตายก็มี มันหลายโพด ผมก็เลย ต้องแยกออกครับ แล้วก็คัดใส่มันกะ คัดใส่มันออกตัวใหญ่ก็ ก็ไปเลี้ยงเลี้ยงแยกอีกต่างหากเนาะ มันจังบ่แออัดแล้วก็ลดปัญหาการ ลดปัญหาให้เรื่องของการกัดกันครับ นี่ครับ ผมแยกออกมา นี่ครับซุ้มนี้มันใหญ่แล้ว ก็พร้อมจำหน่ายครับผม ก็มีกบพร้อมจำหน่ายแล้วครับ อันนี้ก็ตัวละ สามบาท ผมจะไว้ตัวสามบาทแบบ เอาไปเลี้ยงแบบมันกินอาหารเลยครับพร้อมที่จะกินอาหารเม็ดน้อยเลย ตัวใหญ่แล้วครับ ก็ขายตัวสามบาทแต่ว่ามันยังบ่ถึงตัวสามบาทดีดอก เพราะกบมันเดือนหนึ่งพอดีแล้วครับ ผมแยกออกมาไว้นี่ก็ประมาณหกร้อยครับ ก็เลี้ยงจักประมาณอาทิตย์หนึ่ง แต่ว่าก็ ลงประกาศขายแล้วล่ะครับแต่ว่าก็ยังไม่มีคนจองเนาะ <laughs> เพราะว่าแถวนี้ก็ โคราชนี่ก็บ่ทันมีคนมักเลี้ยงวันใด รอประมาณจักน้อยครับถ้ามีคนรู้จักกะเขาก็อาจสิมาซื้อก็ได้ ใจเย็นๆเนาะครับเนาะ ก็ผมแยกออกมานี่บ่อหนึ่ง แล้วก็ แยกไปไว้ข้างล่างอีกบ่อหนึ่งครับ ไอ้ ที่ได้สามกระชังนี่คือ ผมผสมพันธุ์กระชังเดียวกระชังใหญ่ ก็ กบผมมาลงกับยี่สิบ ยี่สิบกว่าตัวครับนี่ครับอันนี้ก็แยกออกมาครับ แยกออกมา แต่ว่าผมที่มีเรื่องบอกนะครับแล้วสแลมนี่ก็อย่ามุ่งให้มันมืดหลายให้แดดมันส่องแน่ เพราะว่าสังเกตเบิ่งแล้วกบมันบ่ค่อยใหญ่ครับ กบบ่ค่อยใหญ่ครับ มันต้องได้รับแดดแดดนี่มีความสำคัญครับแต่ว่าอย่าให้มันแดดแบบ แดดจน มันร้อนกบพองเด้อครับเด้อ มันแดดพออุ่นพอดีนะครับกบมันสิใหญ่ไว้ เพราะว่าผิวหนังของกบนี่มันต้องการแดด แต่ที่แรกอะ มุ้งสแลมมุ้งผ้าเขียวน้ำผมก็เลย ต้องเอาออกให้เหลือแต่สแลมดำ ผ้าเขียวนี่เสียวออกอีกอยู่ครับ อันนี้ก็เป็น กบน้อยที่แยกออกมาจากบ่อทึ่งนั่นแหละครับไอ้บ่อไอ้กระชังบก สองไอ้ แมนสองคูณสามแหละครับ อันนี้ก็คือวิธีการ เติมน้ำของผม ผมบ่ แบบบ่ปล่อยน้ำออกเบิดอะแบบบ่ปล่อยน้ำออกเบิดอะแบบ อาศัยเปิดวาล์วให้มันดันน้ำออก แต่นี้ครับพอมันล้นกะมันก็สิล้นออกท่อนี่ บ่อนี้คือกัน ผมก็สิเปิดน้ำไหลมัน แบบเปลี่ยนน้ำครับให้มันไหลออกนี่มันล้น ล้นท่อเนาะท่อผมเจาะหูไว้ ใส่สวรรค์ดอก น้อยเจาะไว้ ขันมันสั่นกบมันก็สิไหลออก บ่อนี่ก็ ประมาณร้อยกว่าตัวนั่นแหละครับ อันนี้ก็รอให้ใหญ่จักหน่อยก็จะพร้อมขายคือกัน จะขายตัวละสองบาทสามบาทแล้วครับ ตัวใหญ่นั่นก็สิประมาณสามบาทแล้วครับ ก็สิสรุปให้ฟังนะครับเพราะว่า ถ้ากบมันใหญ่แล้วอ่ะ ต้องแยกครับต้องแยกถ้าไม่แยกมันก็สิกัดกันครับตัวน้อย ก็สิถือตัวใหญ่กัดกิน เพราะฉะนั้นต้องแยกครับ ถ้าไม่แยกนี่ น้ำก็เน่าเสียเร็ว ต้องแยกออกจาก บ่อใหญ่นี่ครับ ต้องเลือกเอาตัวใหญ่ออกให้เหลือแต่ตัวน้อยครับ ครับมื้อนี้ก็มาพอกันยามแลงเนาะอากาศเย็นๆ ก็ มันเว้นแดดมันก็ร้อน นี่แหละครับ กบก็ถึกแดดตัวนี้รู้สึกใหญ่ใหญ่ไว้ครับใหญ่ใหญ่ไว้อยู่ เพราะมันถึกแดดดีนะ ครับผมก็จบคลิปแค่นี้แล้วครับคันผู้ใดชอบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งให้ลุงมีในเด้อครับเด้อลุงช่องลุงมีคนเลี้ยงกบ ก็สำหรับคนที่ ติดตามแล้วก็ขอบคุณหลายครับเดี๋ยว ก็มีหยังดีๆก็สิมาอัปเดตให้ฟังให้เบิ่งกันอีกเนาะครับเนาะ ก็มื้อนี้ก็ ก็ต้องลาไปก่อนแล้วครับสำหรับมื้อนี้ก็มันเริ่มมืดแล้วครับ ก็ ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพในเด้อ คันมีปัญหาการเลี้ยงกบก็ ลุงมีก็ยินดีให้คำปรึกษาครับก็ บ่แม่นกูรู้รู้หยังดอกก็มีเกิดจากการเรียนรู้ก็เรียนรู้จาก YouTube คือกันล่ะครับ ก็สำหรับมื้อนี้ก็ เดือนหนึ่งครับเดือนหนึ่งเต็มๆครับต้องแยกครับต้องแยกถ้าบ่แยกมันสิกัดกันครับ ก็ถ้าบ่แยกเราก็บ่ฮู้ว่าไอ้กบมัน น้อยมันใหญ่ปานใดนะเราต้องแยกตัวใหญ่ออกครับ ก็พร้อมที่ขายเนาะครับเนาะก็ สำหรับมื้อนี้ก็ จบแค่นี้แล้วครับ สวัสดีครับ